ยิงเลยบอลยิงเลย
บ้านนี้เล่งแฮสัตว์เดี๋ยวลบก่อน เราอยู่หลังฟางละ สวยเพื่อน
ยิงโดนไปสามนัดแต่ไม่ตาย
ดอกยิงยิงโดนไปหนึ่งดอก โอ้ซอให้ยิงโดนเต็มเต็มตะเกีย
เชี่ยบอกแตกเลย
แม่งโดนรถไอ้เหี้ยโดนคนเลย
เต็มควยเลย
<laughs> โอ้โห
อยู่ในบ้านตัวนึง
โอ้โหทำไม่ได้
ไปควยบอลเต็มครับด้วย ไอ้ตรงนี้แบบปลอดภัยอ่ะ
มาชุบอะไรอย่างไอ้สัตว์มาชุบ
ย้ายได้ไง
โอ้เชี่ย
ผมมีชุบอ่ะ
ไปย้ายหินปั๊บ
ไปย้ายดีกว่า
อุ้ยคือละ
ตั้งข้างมันยิงมาอยู่เลย
โอ้โห
ไม่รู้ไหนมาวะ
นั่นไงวะ
ในบ้านในบ้านตัว
ตาย นั่นแหละที่เล็งไว้อยู่
มาบ่ได้บ่ต้องมาจะตายด้วย
โอ้โห
นั่นไง
เออ ยังอั้นน่ะ
หัวเน้นๆนี่
เฮ้
โอ้โหซ้อมด้วย
โอ้ยทำไมมาอยู่ในควันไว้ อยู่ในควันไว้อยู่ในควันไว้เออเออเออ
โอ้โห
เออ เออเอ้า
เอาสุดได้ไงไอ้เหี้ยเนี่ย
หมอ หมอ
มันไม่ปลอดภัยอะ ไม่เป็นคานะแตกแล้ว
เย็ดเย่ ดุซะด้วย Content เกิดได้ทุกวัน
เป็นนางงามเพื่อนว่าทุกที่คือรันเวย์เนาะแต่เราทุกที่คือ Content ยิงเอาปืนก่อนไม่เอาแต่แต่แฮลงก่อนแต่แฮนอกก่อนเอง สัตว์เลย
โอเคบอลนะฮะพร้อมชุบเสมอต้องห่วงถ้าเป็นตัวชุบของทีมนะหัวเว้ย
เรียบร้อย
ดาคุณนอกเอ้า
เนี่ยไม่ตามคำขอ ตามคำขอ
ไม่ ก็คือมันแบบมีไข่เลยแล้วคุณไปยึดล้มได้ไงวะน่ะ
มันมีกว่าที่มีกา
แค่มันแค่บอล
มี
ตรงไหนวะ
ไม่
อันนี้เอื้อนเข้าบ้านมาเข้าบ้านมา
เฮ้ยไอ้จะไปแล้ว
โอ้โหเดี๋ยวเอ้ย
อุ้ยเยอะ
เฮ้ยอย่าปลาอยู่
โอ้โห
โอ้โหโล่งชิบหายไอ้เหี้ย
เหี้ย
โอ้โหแล้วคิงอู้อย่างไรนี่คือติดอั้นเลยเนาะ ถ้าหากอยากได้ชุบจริงใจเลยนะ
ชีสัส
โอ้ย ไอ้สัส
ว่าเขายิงกลมาก่อนได้เขาต้องสู้แม่งมันอยู่นอกวงเนาะ เขากดให้มันอยู่นอกวงไปก่อน
อืม
เออยอกลงยิงกดเลย แม่นวะเฮ้ยเนี่ย
ไอ้ที่แรกมันได้ดักกูรอบไอ้ซับมีชิบหาย
น็อกไปดีไอ้เหี้ย
เรียบร้อยแกโชกก่อน
สวยวะ
หลังหลังหลังเอาทำแล้ว
เฮ้ยครับกราดเลยกราดเอ้า
เรียบร้อย
เดี๋ยว
ตาหลังยิงนะ
ฉันโอ้ฉันต้องก่อน
เอา ทะลุทะลุไอ้อย่างวะบอล
เดี๋ยวได้ให้จะ
เพื่อนทะลุไปตายแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สาม
อ้าวมิกล้ม
สอง
ชุบ
หนึ่ง
สามก็เฮีย
กันชุบกันไปชุบ
พี่ใจเย็นไม่จริงสามสองหนึ่งนี่กดดันแฮนนี่หว่า <coughs> เข้ามาอยู่
บอลจริงดูหมวกหายแล้วเนี่ย
ห้าก็เหลือสอง
บอลมียาก่อน
มีมีมีอ่ะ
ผมชุบจนยาหมดมีแล้ว
อุ้ยเฮียหาแล้วเพื่อน นี่เลย
มาบอล เอ้า
เชียแล้ว
มีคนเข้าเหรอ
ไม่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 
หลังเข้าระวัง
หลังเข้าหลังเข้า
หลังเข้าเหรอทำไมมันตายไวจัง
ทีแม่งแฟดแม่งแฟดแม่
เดี๋ยวรอให้มันเข้ามาหาดีกว่า บอลวัน
โอ้โห
อี เอ็ม พี
ไอ้เหี้ยเอ้ย โดนแล้ว
นี่แหละบอลนี่แหละ
ขี้
เต็มแน่ รอบแล้วมิ
วิ่งหลังเข้าไปนี่ก่อน วิ่งไปหาคิด
แล้วไปชุบมันก่อนนะเออ
เออเนี่ยพี่ยินเสียงกว่าความมาแล้วมิ ยิงแม่งรัวเลยไงยิงเก็บไว้ยิงโดนพวกไงเออ
นี่ไง
เอ้ยเอ้ยเสียเอ้ย
โอ้ยได้ที่สามว่ะ
จะไปอ้อมยิง
เฮ้ย
เหลือสองมันเหลือสองตี้เลยเหรอ
โอ้
ใจเย็นเพื่อน
โดนอย่างวะ
เฮ้ยแม่งพุ่งเข้าไปเลย เฮ้ยคิงล่อเลย นี่แฮกำลังเสริมกำลังไป เย็ดเท
สวย
เนี่ยบอลมันยากตรงไหนฮะ โอ้ย
นั่นไงเป็นไงล่ะไอ้สัตว์
เอา ตายเลย
นั่น
ไอ้ชิบไอ้ปั๊มยาก่อนไอ้
เอามี
ยาห้ามตายห้ามล้ม
เฮ้ยให้โดนยิงแล้วเพื่อน
โอ้โหบอล อีเนี่ย
ช่วยไปได้ตัวมันคือ
เฮ้ยเฮียแฮยอกชนะปืนแฮยอกชนะปืนไอ้สัสแฮศิลปะแม่ไม้มวยไทย
เยียดเค โคตรเท่เหี้ย ตีเฉย คอน
ศิลปะแม่ไม้มวยไทย
เฮ้ยไม่ทัน ไม่ทันได้ไงวะ ที่ออกชนะเลย
เหี้ย Content
ถ้าเจอแล้ว
แล้วทำไมเอาไอ้ที่นี่ยิง
ไหนวะ
ไอ้มันควายชิบหาย
รูปเหมือนฮอมมี่เลยอาร์มี่ ฉันโอเลยอะ
โอ้
เยียดเค
ควายเอ้ย
แม่
บนบนบนบอลทางหน้ามัน
ใน
ตู้สีแดงตู้สีแดง
อุ้ยชัดเจนชัดเจนโอ้เหี้ย
โอ้โห บอลมาทางโอ้ย
โอ้ซ้ายก็มี
ตอนมา
มิกหน้าเชียบนหัวเชีย
เออมิกแม่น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 แน่เลย เออบ๊ายบายเพื่อน
มิกมองมามีมองมีมองมีมอง
โอ้พระเจ้าจอร์จ
โอ้โห เหี้ยก่อสร้าง
มันยอดมาก